ความคืบหน้านะครับของการแจกเงินเยียวยา ห้าพัน บาทล่าสุด ใช้ สาม ภาพนะครับในการตรวจสอบคนขอทบทวนสิทธิ์นะครับในวันที่ ยี่สิบ เมษายนเพื่อรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท กระทรวงการคลังนะครับได้เตรียมให้โอกาสนะครับพร้อมใช้ สาม ภาพในการตรวจสอบคนขอทบทวนสิทธิ์นะครับเริ่ม ยี่สิบ เมษายนนี้เพื่อเยียวยา ห้าพัน บาท ถกกับมหาดไทยนะครับผนึกผู้ว่าทุกจังหวัดร่วมตรวจเช็คข้อมูล นายลวรณแสงสนิทโฆษกกระทรวงการคลังกล่าวว่าตอนนี้มีผู้มาลงทะเบียนนะครับรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ล่าสุดนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านคนจ่ายเงินเยียวยาไปแล้วกว่า สามจุดสอง ล้านคนนะครับเป็นเงินกว่า หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาทคาดว่าภายในวันที่ สิบเก้า เมษายนจะคัดกรองคนที่ลงทะเบียนครบทั้งหมดนะครับและเปิดให้ทบทวนสิทธิ์ในกลุ่มที่ไม่ได้เงินในวันที่ ยี่สิบ เมษายนคาดว่าจะมีผู้ขอทบทวนสิทธิ์มากกว่า หนึ่ง ล้านคนนะครับนายลวรณนะครับกล่าวอีกว่าในวันที่ สิบหก เมษายนได้หารือกับกระทรวงมหาดไทยทั้งปลัดกระทรวงมหาดไทยและอธิบดีกรมการปกครองนะครับเพื่อช่วยการคัดกรองกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์เช่นเมื่อขอทบทวนสิทธิ์ในวันที่ ยี่สิบ เมษายนคัดรายชื่อแยกเป็นจังหวัดส่งให้กับผู้ว่าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนไปช่วยคัดกรองผู้ขอทบทวนสิทธิ์ซึ่งผู้ว่าจะหารือกับคลังจังหวัดธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินให้ช่วยกันลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อมูลของผู้ทบทวนสิทธิ์ ในการเข้าไปตรวจสอบข้อมูลของผู้ทบทวนสิทธิ์นะครับผู้ที่ลงไปตรวจสอบจะต้องดูรูปถ่ายสามภาพคือรูปถ่ายของผู้ทบทวนสิทธิ์รูปถ่ายกับบัตรประจำตัวประชาชนและรูปถ่ายหลักฐานการทำงานของผู้ขอทบทวนสิทธิ์โดยอาจเป็นหลักฐานการทำงานเช่นรูปถ่ายกับร้านค้าหรือรูปถ่ายเป็นเอกสารว่าทำงานในร้านค้าจริงเช่นค่าเช่าแผงหรือหลักฐานการรับเงินเดือนในส่วนของลูกจ้างนายลวรณกล่าวข่าวดีแม่ธนาธรหอบเงินสดข้าวสารหน้ากากแจกชาวบางพลีห้าร้อยครัวเรือนบ้านละ สองพัน บาทแม่ธนาธรนะครับพร้อมมูลนิธิไทยซัมมิตนำแจกเงินบ้านละ สองพัน บาทจำนวน ห้าร้อย ครัวเรือนนะครับที่สมุทรปราการผู้สื่อข่าวรายงานว่า Facebook ของ The Better Thailand เผยแพร่วิดีโอนะครับที่ปรากฏภาพของนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับประธานของกลุ่มไทยซัมมิต มารดาของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ พร้อมมูลนิธิไทยซัมมิตพัฒนานำเงินบรรจุถุงละ สองพัน บาท พร้อมด้วยข้าวสารและหน้ากากอนามัยมามอบให้กับประชาชนที่รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ทุกครัวเรือนนะครับ ประมาณ ห้าร้อย ครอบครัว ครอบครัวละ สองพัน บาท ที่บริเวณหลังชุมชนวัดหนามแดง หมู่ที่ สาม ตำบลบางแก้ว อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ โดยเดิมแจงพร้อมทีมงานนะครับ ทุกครัวเรือนในบริเวณชุมชนดังกล่าว ขณะที่ประชาชนในพื้นที่ต่างขอบคุณด้วยความยินดี บางคนถึงกับร้องไห้ที่ได้รับเงินช่วยเหลือในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่า ก่อนหน้านี้มูลมูลนิธิไทยซัมมิตพัฒนานะครับ ได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนที่อยู่อาศัยรอบโรงงานมาระยะหนึ่งแล้ว มาฟังคอมเมนต์นะครับจากแฟนคลับและ เอฟ ซี นะครับที่ได้แสดงความคิดเห็นกับเรื่องนี้กันครับผม คนแรกครับ คนที่เป็นสสแถวราชบุรีกินเงินเดือนจากประชาชน แต่แจกแค่ สองร้อย บาท ถัดมานะครับ พวกเจ้าสัวมีเงินทั้งหลาย มันถึงเวลาที่ท่านต้องมีความเป็นคนแบ่งปันกันบ้างแล้ว เพื่อนร่วมชาติ ทุกยากท่านจะมาสบายกันอยู่แบบนี้หรือ เลิกคิดถึงต้นทุนกำไรกันก่อน เอาความอยู่รอดของประเทศ และเพื่อนร่วมชาติกันได้แล้ว ขอบคุณและขออนุโมทนากันทุกๆท่านที่ช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกันในยามนี้ คนไม่เห็น ผีเห็น ฟ้าดินเทวดาเห็น ขอบคุณจริงๆ ถัดมานะครับ น่าจะแจกแถวบ้านนอกบ้างนะคะ คนกรุงเทพมีคนช่วยเหลือเยอะแล้ว คนบ้านนอกเก็บผักกินจนผักออกไม่ทันละ เงินก็ไม่มี ประเทศไทยมีจังหวัดอื่นด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ ขอให้เจริญเจริญจ้ะ ถัดมานะครับ มาแจกพัทยาบ้างค่ะ ขอบคุณแทนทุกคนได้นะคะ ขอให้คนดีๆแบบนี้เจริญเจริญสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับ นายกยืนยันจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาทครบ สาม เดือนแน่นอน วันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกสาม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐ ถึงกรณีเงินช่วยเหลือเยียวยา ห้าพัน บาท ให้กับประชาชนที่รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ว่า เงินที่ ใช้ในการช่วยเหลือเยียวยาสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั้งหมดเป็นไปตามกฎหมาย พร้อมยืนยัน จะจ่ายเงินให้กับประชาชนที่ลงทะเบียนครบ สาม เดือนอย่างแน่นอน โดยนายกรัฐมนตรีขอโทษถึงการสื่อสารออกไปเมื่อวานที่ทำให้หลายคนไม่สบายใจ และมีออกมาเคลื่อนไหวมากมาย ซึ่งย้ำว่า รัฐบาลจะดูแลให้ครบ สาม เดือน หากสถานการณ์ดีขึ้น จะต้องแก้ปัญหาได้ รัฐบาลก็ไม่จำเป็นต้องหาเงินและประชาชนก็จะออกไปประกอบอาชีพได้ตามปกติ แต่ถ้าหากระยะเวลาการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ขยายเวลาออกไปเกิน สาม เดือน ก็ต้องมาพิจารณากันอีกครั้งว่าจะหาเงินที่ไหน พร้อมกันนี้นะครับ นายกรัฐมนตรีได้ถามกลับผู้สื่อข่าวว่าสบายใจหรือยัง และยืนยันเมื่อวานต้องขอโทษ เพราะไม่ได้เจตนาที่จะพูดให้เข้าใจอย่างนั้น แต่ชี้แจงว่าจะใช้จ่ายเงินอย่างไร ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้เงินครบหรือไม่จ่าย ขณะเดียวกัน รัฐบาลกำลังพิจารณามาตรการเยียวยาแรงงานทั้งในและนอกระบบประกันสังคม กลุ่มอิสระและเกษตรกร ซึ่งรายละเอียดของเกษตรกรต้องมาดู เพราะมีหลายประเภท บางอันกระทบมาก บางอันกระทบน้อย รัฐบาลก็ต้องมีมาตรการการคัดกรอง ดังนั้นขอให้ทุกคนให้ความร่วมมือซึ่ง หนึ่งสัปดาห์แล้วมีตัวเลขผู้ติดเชื้อลดลง โดยในทาง สาธารณสุขถ้าครบ สิบสี่ วัน การควบคุมจะต้องควบคุมได้แล้ว ซึ่งหากจะพิจารณา ปลดล็อกบางมาตรการก็ต้องพิจารณาว่าจะปลดล็อกอะไรได้บ้าง ไม่ใช่ปลดล็อก รวดเดียวทั้งหมด เพราะหากกราฟตัวเลขผู้ติดเชื้อกลับมาพุ่งขึ้น ก็จะดึงลงลำบาก และหากจะปลดล็อกธุรกิจบางประเภทหรือร้านบางร้านให้เปิด ก็ต้องให้ความร่วมมือ ซึ่งหาก เรียกร้องทั้งหมด ตัวเลขคนติดเชื้อกลับมาเพิ่มขึ้น ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ นายกรัฐมนตรียังบอกครั้งทิ้งท้ายอีกว่า ขอให้ทุกคนมั่นใจเพราะตนเองและบุคลากรทางการคลัง บุคลากรของรัฐบาล ทุกคนพยายามทำอย่างเต็มที่ โดยบางเรื่องทั้งมียากและง่าย ทันใจล่าช้าแต่ก็ต้องขอโทษ เพราะเรื่องนี้เป็นมาตรการที่ต้องระมัดระวังมากที่สุด เนื่องจากเป็นการใช้เงินของรัฐ ซึ่งต้องมีการตรวจสอบภายหลัง โดยตนเองก็ไม่อยากให้เกิดปัญหาในวันข้างหน้า จาตุรนต์แนะ รัฐบาลต้องจ่ายเงินเยียวยา ยี่สิบเจ็ด ล้านคนทันที ประชาชนไม่มีกิน ชักช้าไม่ได้ คุณจตุรนต์ฉายแสง อดีตรองนายกรัฐมนตรี ได้โพสต์เฟซบุ๊กถึงกรณีการ จ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ตามมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ว่า ห้าพัน บาทต้องจ่ายทันที จากภาพความเดือดร้อนของผู้ที่มาร้องเรียนที่กระทรวงการคลังก็ดี เสียงสะท้อนผ่านสื่อต่างๆก็ดี ภาพคนไปจำนำของกันมาก ผิดปกติก็ดี รัฐบาลควรรู้แล้วว่าประชาชนทั่วประเทศกำลังเดือดร้อนแสนสาหัส ภาพสะท้อนเหล่านั้นเป็นเพียงตัวอย่างของคนอีกเป็นสิบสิบล้านที่กำลังเดือดร้อนมากขึ้นในทุกวันนี้ รัฐบาลจะปล่อยให้เป็นไปอย่างนี้ต่อไปไม่ได้ ผมยังยืนยัน ข้อเสนอเดิมต้องจ่ายเงิน ห้าพัน บาทให้คนทั้ง ยี่สิบเจ็ด ล้านคนไปก่อน แล้วค่อยเคลียร์กันทีหลัง จะปล่อยให้คนเป็นสิบสิบล้าน ไม่มีกินกันต่อไปอย่างนี้ไม่ได้ กว่าจะพิจารณาครบทั้ง ยี่สิบเจ็ด ล้านคนที่สมัคร จะใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ กว่าจะอุทธรณ์และพิจารณาเสร็จ ใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ คนที่ต้องหยุดงาน เขาหยุดมาเกือบเดือนแล้ว และไม่มีเงินใช้เลย ทำไมรัฐบาลยังไม่เข้าใจว่าทำช้าแบบนี้ไม่ได้ นอกจากนี้นะครับ รัฐบาลควรจะชี้แจงให้ชัดเจนว่าคนที่มีสิทธิ์ตามหลักเกณฑ์ที่จะได้รับเงิน ห้าพัน บาทในอีกกี่วันหรือกี่เดือน ผู้ที่เดือดร้อนแต่ไม่เข้าหลักเกณฑ์จะได้รับความช่วยเหลือในช่องทางใดเมื่อใด อยากเสนอให้พลเอกประยุทธ์ และหัวหน้าพรรค ร่วมรัฐบาลทั้งหลายหาเวลาไปฟังความเดือดร้อนของประชาชนดูบ้าง บางทีท่านทั้งหลายอาจจะคิดอะไรดีขึ้น ล่าสุดไม่รู้นายกพูดไปยังไงว่า มีเงินช่วยเหลือเพียงแค่ ห้าหมื่น ล้านบาท และแค่เดือนเดียว เดือนเดียว คนเดือดร้อนมีตั้ง ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านคน เป็นอย่างน้อย ทำไมไม่อ่านรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบ กัน ด้านรายละเอียดของมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ การจ่ายเงินแผ่นดินจะกระทำได้เฉพาะที่อนุญาตไว้ในกฎหมายว่าด้วย งบประมาณรายจ่าย กฎหมายว่าด้วยวิธีการ งบประมาณหรือกฎหมายเกี่ยวด้วยการโอนเงินงบประมาณ กฎหมายว่าด้วยเงินคงคลัง หรือกฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลังของรัฐ เว้นแต่ในกรณีจำเป็นรีบด่วนจะจ่ายไปก่อนก็ได้ แต่ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กฎหมายบัญญัติในกรณีเช่นนี้ว่า ต้องตั้งงบประมาณรายจ่ายชดใช้ในพระราชบัญญัติโอนงบประมาณรายจ่ายหรือพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม ลองมาฟังความคิดเห็นกันดูนะครับ ว่าประชาชนนั้นมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง คนแรกนะครับ จะเอาที่ไหนมาจ่ายครับ วันนี้ออกมาบอก ตังหมดแล้วจ่ายได้แค่เดือนเดียว ถัดมานะครับ ไม่เอาถึง ห้าพัน หรอกค่ะ ขอแค่คนละ หนึ่งพัน ก็ยังดี แต่ให้ทุกคนยังดีกว่า ยังพอต่อลมหายใจให้ทุกคนมีเงินซื้อข้าวกินกันในครอบครัว ถัดมานะครับ สั่งปิดทุกอย่างแต่ไร้มาตรการเยียวยา เหมือนให้ไปเผชิญชะตากรรมเอง บอกให้อยู่บ้าน แต่ลดค่าไฟ สามเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลนี้เคยทำอะไรจริงใจกับประชาชนบ้าง ออกมาตรการมาแต่ละอย่าง มีเงื่อนไขข้อแม้เยอะแยะสรุปก็ไม่ได้อะไรจากมันอยู่ดี อย่างนี้เขาไม่ได้เรียกว่าช่วยเขาเรียกว่าสร้างภาพ ถัดมานะครับ ถ้าเขาใส่ใจประชาชนจริง คงไม่รอให้เกิดเรื่องอื้อฉาวขนาดนี้ ทุกอย่างมีคำตอบในตัวเอง ถัดมานะครับ ขอบคุณที่เข้าใจประชาชนทุกคนนะครับ คนที่หยุดงานถือว่าเดือดร้อนหมดละ ห้าพัน บาท คนที่ได้อย่างน้อยก็เอาไปซื้อข้าวปลาอาหารก็หมดแล้วค่ะ คงไม่เอาไปซื้ออย่างอื่นหรอก ถัดมานะครับ อยากให้ได้ทุกคนสักเดือนก็ยังดีค่ะ ถัดมานะครับ คนคนนี้เหมาะเป็นนายกครับ ความคิดดี จิตใจดี ผมเคยมีประสบการณ์ ยามคับขัน ท่านจะห่วงประชาชนก่อนจริง